เทคนิคตั้งราคาสินค้าให้ดูแพงและขายดี เคยสงสัยไหมคะ สินค้าบางอย่างทำไมราคาสูงจัง แต่คนก็ยังแห่ซื้อกันอยู่ ในคลิปนี้นะคะ โอก็มี สาม เทคนิคดีๆมาฝากค่ะทุกคน เทคนิคแรกการตั้งราคาแบบ charm pricing หรือการลงท้ายด้วยเลข เก้า นั่นเองค่ะ พอราคาลงท้ายด้วยเลข เก้า นะคะ ลูกค้าจะรู้สึกว่าอืมราคาก็ดูถูกลงนะ แต่จริงๆแล้วนี่แหละค่ะ คือกลยุทธ์การตั้งราคาค่ะทุกคน เทคนิคที่ สอง การตั้งราคาแบบมีตัวเลือกให้ลูกค้าหรือ decoy pricing นะคะ ถ้าสมมติว่ามีตัวเลือกอยู่ สอง ทาง แนะนำให้เพิ่มตัวเลือกตรงกลางเข้าไปค่ะ และเพิ่มคุณค่าให้กับตัวเลือกตรงกลาง และตัวเลือกตรงกลางคือตัวเลือกที่ลูกค้าจะเลือกมากที่สุดค่ะ และเทคนิคที่ สาม นะคะ คือการตั้งราคาโดยบ่งบอกคุณภาพหรือ premium pricing ค่ะ แน่นอนว่าราคาที่สูงขึ้นนะคะ ต้องมาควบคู่กับการทำ branding รวมถึง packaging ที่ดีขึ้นหรือ service ที่ดีขึ้นนะคะ หลักๆเลยในการตั้งราคานะคะทำให้ลูกค้ารู้สึกคุ้มค่าค่ะ ที่ซื้อสินค้านั้นเข้ามา เมื่อเขาประทับใจค่ะ คุณจะได้ลูกค้าซื้อซ้ำรวมถึง referral บอกต่อด้วยค่ะ